กินเมี่ยงแม่เป้งกันจ้าทุกคน เด้อจ้า มากินนำกันพี่น้องจ้า เนาะ อันนี้เฮาก็สิได้แม่เป้งที่เฮาคั่วแล้วเรียบร้อยจ้า คั่วใส่หัวสิงไคเนาะ แล้วก็ได้ใบชะพลู หรือว่าใบผักอีเลิศพี่น้องจ้า งามแฮงจ้า ถืกฝนแฮงงามเนาะ นะคะ แล้วก็มีใบผักติ้วเนาะ ส้ม โอ้ย ใบใหญ่มากทุกคน ใบใหญ่มาก ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมจ้ะพี่น้องจ้า ใส่พริก แต่ว่าบ่อยากใส่หลายมันสิเผ็ด ใส่บักแข้งด้วย แข้งหนึ่งอัน แล้วก็ใส่ นี่จ้ะ เฮาต้องใส่อันนี้นำ เพื่อว่าให้มันตัดเปรี้ยวเนาะ ให้มีรสชาติขมนำแหน่จักหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ใบผักติ้ว ใส่ลงไป ใบมงก็มีจ้ะ ใส่ลงไป ผสมเติมกันไปอีกนะคะ แล้วก็นี่ใส่แม่เป้งลงไปเลยจ้ะ ไม่อยากใช้มือนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า อร่อย เผ็ด ส้ม ขม อ่ะ คำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ พี่น้องอย่าใส่แบบพริกหลายเด้อ มันเผ็ด <laughs> อ่ะ คำนี้ไม่มีพริกนะคะ พริกเพิ่นก็เผ็ดเผ็ด คำใหญ่ๆ สี่ห้าคำก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า คำนี้แหละ พี่น้องสุผู้สุคน ใส่ละ ใบผักไซลงไป แล้วก็นี่เลย คำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันจ้า ใครอยากกินไปทำตามได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง